<laughs> ได้หยังกินละแม่ ครับโอ้หลายอย่างหลายอย่างอยู่เนาะครับเนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องไสวคนเดิมครับวันนี้ไสวคนเดิมก็มีโอกาสมาอยู่ที่ วัดหลวงปู่ดำเนาะครับเนาะก็ได้มาฮอดมาถึงแล้วก็มาพอดีก็เลยมาเพิ่นกำลังกินข้าวกันอยู่นะครับเนาะเดี๋ยวพอไสวคนเดิมก็สิเข้าไปสอบถามเพิ่นก่อนครับเด้อว่าเพิ่น หลวงปู่เพิ่นอยู่ทางไหนเนาะครับเนาะกินข้าวกินน้ำยังสันข้าวสันน้ำแล้วหรือยังก็สิพาเข้าไปสอบถามเนาะครับกับโอ้กำลังซุ่มเข้ากันอย่างหนักเลยนี่มา เอาบาดนี้ก็เดี๋ยวขอมาสอบถามคุณพ่อกับคุณแม่ก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับโอ้กินข้าวเป็นแต่แซ่บเห็นเนาะครับเนาะ <laughs> ได้หยังกินละแม่ ครับโอ้หลายอย่างหลายอย่างอยู่เนาะครับเนาะ ซุปหน่อไม้อย่างเนาะปูเพิ่นอยู่ใส่ละคือปูไหม ปูอยู่กุดปุ่นตีครับโอ้เอา
ผู้อยู่ต้องที่เพิ่นครับ
อันนี้ ครับ อยู่กุฏิเพิ่นผลเนาะครับเนาะเพิ่นก็
มาน้องกัน
อันนี้เพิ่น กินข้าวน้ำกันเด้อท่านว่าคุณพ่อเอิ้นเนาะครับเด้ออันนี้ก็คุณพ่อยังครับ
พอสมควรครับ
พ่อสมควรนะครับเนาะคุณแม่ก็หลายคนอยู่เนาะครับเนาะคันที่ถามชื่อก็สิเบิดทุกคนที่นี่ก็สิ
มือนึงก็บ่แล้ว
<laughs> เอาหนึ่งคนพ่อสมควรนะครับเนาะเพิ่นก็เป็นทายกอยู่นี่มันบ่พอ
ครับ
เพิ่นเป็นทายกอยู่กับวัดกับว่านะครับเด้อเพิ่นก็บริหารอยู่กับวัดครับ
วัดจะได้อยู่นี่ละ
การ เข้ามานี่เพิ่นก็อันนี้คือเบิ่งเพิ่นกินข้าวกินน้ำก่อนเนาะครับเนาะอันบ่เป็นหยังบาดเนี่ย ครับ <laughs> เดี๋ยวสิไปขออนุญาตไปหาหลวงพ่อก่อนนะครับเด้อ
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ ครับพ่อไสวพารวยด้วยครับเด้อแล้วก็มีสองซองนะแม่ สองซอง เอาบ้านอิ่มเนี่ยเอาอันนี้คุณแม่เพิ่นกับบางคนกับอิ่มมาเนาะครับเนาะ บัดนี้ไสวคนเดิมก็สิไปหาปูด้วยครับเด้อบัดนี้เอาครับขอบคุณครับขอบคุณครับ บัดนี้ก็มาหาบ้านมาหาปูดำเรียบร้อยเด้อครับเด้อบัดนี้ก็สิได้มาเบิ่งตัวเลขเนาะครับเนาะกับอยู่กับศาลกับหยังนี่แต่ว่าปูเพิ่น ลงไว้ให้แล้วเรียบร้อยครับกับเพิ่นสิ ให้เบิ่งเนาะครับว่าเลขอยู่หม่องใดหม่องใดเนาะครับเนาะเอาอันนี้ นะครับเด้อเป็นหอพญานาคนะครับเนาะเพิ่นเอิ้นหอหยังขึ้นนี่เหรอ หอพญานาคเนาะเอา
พญานาค
หอพญานาคนี่แหละเนาะบ่ได้เอาหอหยัง
ศาลปู่นะครับศาลปู่พญานาค
ศาลปู่พญานาคนะครับศรีสุทโธย่าปทุมมาเนาะครับเนาะ
ครับ
เอาง่ายๆโลดเฮานี่ก็มีพญานาคเพิ่นก็มีอยู่ทางนี้นะครับเด้อแต่ว่าปู่เพิ่น กะเพิ่นกะ ให้โชคให้ลาภมาแล้วครับแต่ว่าช่วงนี้เพิ่นก็บ่ท่านอนุญาตให้ถ่ายทำเนาะครับเนาะ ก็เลยเฮาต้องมาถ่ายทำข้างนอกแล้วก็มาเบิ่งตัวเลขต่างๆกับต้นไม้ต้นไหลเป็นไงล่ะครับ ทั้งตัวบ่ต้นไหลหรอกครับต้นไม้ครับต้นไม้ ต้นไม้นะครับมาต่างๆเพื่อมีโชคมีลาภนะครับเนาะเฮาก็สิได้เอาไป เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกันเด้อครับเด้อเพราะอยู่นี่ก็เป็นวัดที่ กำลังพัฒนานะครับวัดน้อยๆวัดบ่ใหญ่ครับก็เริ่มสิพัฒนามีปู่อยู่องค์เดียวแม่นบ่เฮ้อ เพิ่นอยู่องค์เดียวบ่ปู่ เอ้าอันนี้ก็มาเห็นแล้วพระพุทธรูปองค์หนึงครับนี่โอ้ บาดนี้สิได้เบิ่งนะครับเด้อ องค์พระพุทธรูปต่างๆเนาะครับโอ้นี่แหม โอ้ พอไว้สิพอสวัยคนเดิมสิพาเบิ่งครับว่าสิมีโชคมีลาภบ่ครับ พอสวัยสิมีโชคมีลาภทางนี้เด้อครับเด้อเห็นตัวเลขกับองค์พระพุทธรูปต่างๆนี่ เห็นแล้วครับนี่เห็นแล้วครับ อู้เห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นแล้วเอา เนี่ยครับเนี่ยครับ เอา ครับบาดนี้ก็มาตามต่อเนาะครับเนาะว่าตัวเลขที่สิเห็นอยู่นี่เห็นคืออหย่างเนาะครับเนาะพอสวย คนเดิมก็สิเบิ่งเนาะครับเนาะว่าเห็นตัวเลขอยู่นี่ได้นะครับนี่หลังพระพุทธรูปนี่ก็สิมีตัวเลขนะครับเนาะเป็น2 หาเลขตัวเดียวกันนะครับต่อกันแล้วมันก็สิเป็น2 หานะครับเนาะ เอาตัวว่อแหวนเฮ้อตัววงเล็บทั้งสองข้างนี่ออกครับ ก็สิเป็น2 หาตรงๆเลยนะครับนะ2 หาตรงๆเลยที่ อยู่กับ พระพุทธรูปครับพระพุทธรูปนะพระพุทธรูปต่างๆนะครับเนาะ นี่คือเป็นการ เฮาให้เบิ่งให้พิสูจน์นะครับว่าเขามาแล้วเขาจะเริ่มกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับไสวคนเดิมนะครับเด้ออย่าลืมสำคัญคืออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับขอสำคัญนะครับเนาะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของไสวคนเดิมนะครับเด้อนี่คือตัวเลขอยู่หลังพระพุทธรูปนะครับเป็นเส้นของ พอไสวคนเดิมครับมัน ก็ว่าเส้นก็ว่าอะไรเนาะครับเนาะ ว่าเส้นก็ได้ เอา บาดนี้ก็ มาชมอยู่ที่ศาลครับอันนี้คือเป็น ศาลของ ปูนาคราชนะครับเนาะ บาดนี้เฮาก็มา เบิ่งตัวเลขตัวนี้คือเป็นตัวเลขของ ปู่เพิ่นเขียนให้นะครับนะ ปู่เพิ่นเขียนให้ นี่ครับ อันนี้ปู่ดำวัดป่าเวรุวันนะครับเด้อเพิ่นเขียนให้เรียบร้อยแล้ว เอานี่ครับเนาะ เอา เบิ่งครับเดี๋ยวพอสไว้กันสิให้ตัว ภาพนิ่งไว้ถ่ายนะครับว่าให้เบิ่งในเบิ่งภาพนิ่งนะครับเด้อไป แป๊บหนึ่งครับ ครับบัดนี้ก็กลับเข้าสู่โหมดภาพนิ่งเนาะครับเนาะอันนี้ก็คือตัวเลขของปูดำนะครับเด้อปูดำมือนี้ได้มาเนาะครับเนาะเพิ่นกับบ่เน้นบนเน้นล่างเพิ่นก็สิเน้นทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะอันนี้ก็เป็น เลขที่เพิ่นได้มามือนี้สำหรับปูดำนะครับเด้อปูดำเฮาเนาะครับเนาะผู้ใด ติดตามปูดำอยู่ก็คือสิจำได้เนาะครับเนาะมี92 75 53 55นะครับเด้อ มีอยู่แค่4ชุดเท่านี้ครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับสวัสดีอย่างงามนะครับเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับ